<coughs> สวัสดีค่ะ กินส้มตำค่ะ ส้มตำผักกับ ผักกับค่ะ กินส้มตำผักกับส้มตำ ตำส้ม ส้มตำค่ะ ยายพาดทำขนมครก ค่ะ ยายพาดแกะขนมครก กำลังทำขนมครก ทำขนมครกค่ะ
กินขนมครกไหม
ค่ะกินขนมครกกัน ยายพาดแกะขนมครก
ขนมครก
หยอดขนมครก ส้มตำค่ะ ยายทองค่ะ ยายทองออกมานั่งข้างนอกค่ะ สวัสดีค่ะยายทอง
จ้า
กินอะไรแล้วยัง
กินแล้วก็
กินขนมครกแล้วยัง
กินแล้ว
เอาอีกไหม
ไม่
กินส้มกอ
เอา ฮะ
เย็นดีไหมมานั่งข้างนอก
นี่
เย็นไหม
ลูกอีกไหม
โอ้ โทรหาใครก็ไม่ติด โทรหาใครก็ไม่ติดเรียกชุมเพมากินก็ไม่มากิน เรียกยายพานก็ไม่ติด ยายพาดกำลังทำขนมครก กินส้มกอนะคะ สิคะ กินตำส้มกอ
โอ้
ส้มกอ
โอ้เลย
ตำส้มละกอค่ะ แม่บ้านพัก ไลฟ์สด YouTube แม่บ้านพัก นะคะ FC คนไหนหิวก็มากินนะคะ
กินขนมครกโอเค
หิวตำส้มละกอนะคะ
กินคนเดียว
ขนมครกด้วยนะคะ
กินคนเดียวไม่หมดมากิน
FC คนไหน FC คนไหนหิวก็มากินนะคะ FC หิวก็มากินนะคะดูผักกับสิคะ มีสะอมมีก้านทูน ส้มกอ
มีขนมครก
ขนมครก
ขนมครก
ยายพาด คนสวยทำ
<laughs> บ๊ายบาย
คนสวยทำนะคะ
กินขนมครก
FC คนไหนหิวก็มากินนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ้าว อ่ำอุ้ยร้อน
มาเลยค่ะ เลยค่ะ
ร้อนจังเลย
เอาให้ยายทองอีกสัก2 อันสิคะ
อร่อยมาก
ยายทอง
อร่อยมาก
ยายทองกินขนมครกนะคะ ขนมครกค่ะ กินขนมครกค่ะ อร่อยไหมคะ <laughs> อร่อยมาก
เออ
พูดไม่ได
เออ้
ยายทองพูดไม่ได้
ขนมขาคก
อร่อยมาก
ขนมขาปากเดียว
ยายพาดอร่อยไหม
อร่อยค่ะ กินไหมคะ โอ้ยร้อนร้อนร้อนจ้า
มาเลยค่ะ FC คนไหนจะกินก็มาเลยค่ะ
อร่อยมาก
ยายพานก็โทรไม่ติด ชุมเพก็ตัดหญ้า ยายเถมก็ไม่กิน น้องเนยก็ไม่กิน อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยก็กินเลย จะกินส้มกอก่อนนะคะ
ร้อนจังเลย
นะคะ
ร้อนจังเลย
ส้มกอก็อร่อยนะคะ
ว้ายร้อน
ตำน้ำผัก กระทอนค่ะ ดูสิคะ มีพริกด้วย โอ้โห อร่อยมาก
ทำยังไง ไม่ที่อยากแค่